สวัสดีครับผมชื่อ jaonai นะฮะ ฝากก่อนจะกด ไม่ใช่ ก่อนจะไปดูคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ ผมจะมารีวิวอัปเกรดสไตเดอร์คาเมล่านะฮะ ใช้ point กี่ point ไม่รู้ ลืมแล้ว ตีตัวกลับไปดูแป๊บ ใช้ราคา 5,000 point นะฮะ อย่างแพงเลย เดี๋ยวต้องรีจอยด้วย ตัวใหม่ skill แรกนะฮะ ก็คือกด shift skill แรกกด shift ข้อเสียของมันก็คือมันไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ปืนมันตกอยู่ตรงนี้ skill ที่สองก็คือ ไอ้ที่มันเป็น item กดรอบเดียวจะเป็นอย่างนี้ ถ้ากดค้างไว้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เริ่มที่ skill แรกก็คือ skill Q ถ้าบินอยู่บนอากาศก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวรอ skill โหลด ถ้าหากอยู่บนพื้นกด Q มันก็จะเป็นการยิง ซึ่งเป็นกระสุนติดตามฮะ อย่างเช่นตัวเร็วๆมาอย่างนี้ กิด toilet ด้วย เนี่ยกิด toilet นะฮะ สมมติมาใช่ไหมกด Q มันจะเป็นกระสุนติดตาม นี่ ผมว่าผมตายก่อน รีตัวไปครับ มันเป็นกระสุนที่ตามฮะ เดี๋ยว skill ต่อไปก็คือ F skill ต่อไป F F ไปละ กด F ต้องมีตัวก่อน ลืมอะ ดูนี่ตรงนี้ ความจริงมันยิง3รอบ ถ้าเกิดมีตัวอะไรมาก็ตามให้กด G กด G มันจะป้องกันคุณให้นะฮะ ไอ้นี้กับกด Q นี่ใช้พร้อมกันดีนะ มีอีก skill หนึ่งก็คือ ถ้าบินอยู่ แล้วกด stomp มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ พอหยุดบินมันก็จะกระทืบลงข้างล่าง เดี๋ยวดูนะ ถ้าเกิดบินอยู่ แล้วกด F มันก็จะเป็นไฟ ส่วน Ultra Dinosaur Blade นะฮะ ก็มี skill มามีอันใหม่ขึ้นมา ก็คือ Back Saw เรียกข้างหลังได้ แล้วก็หมุน มีแค่นี้แหละ ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ2ตัวนะฮะ 3ตัว กดชิปเป็นอย่างนี้ F Q โยนระเบิด มือสตันกัน มือแก้ปลาใส่ สตาร์สติ๊ก มีด เร็ว เร็วมาก ลองใช้ดูสิ อ๋อลืม ดูละ อย่างเทพ บินได้นะฮะ บินแล้วตายเนี่ยนะ เสียงเพลงอันเดียวกันกับ เทสซิกแมนไฮเปอร์นะฮะ เดี๋ยวค่อยไปรีวิว อัปเกรดเนนจานะฮะ กด shift เป็นอย่างนี้ แล้วจะมีปุ่ม shift ไว้เพื่อ อ๋อ ปุ่ม shift วิ่ง ลืม กด F เป็นอย่างนี้ เป็น Sonic Wave แต่ถ้าเกิดบินอยู่ แล้วกด F มันจะเป็นคลื่นเสียงแล้วมันก็จะทำให้หยุดบิน กด Q พุ่ง ยังโหดเลย อุ้ย กด G เป็นอย่างนี้ รอสกิล G บร หลุดได้ไงนี้ โอ้ ไม่เป็นไร อย่างน้อยรีวิวจบแล้ว จะไม่จบเลยว่ะมันเหลืออีก skill หนึ่ง อยู่ๆอ้ายหลุดเฉยเลย ชื่นใจ มี skill หนึ่งยังไม่ได้ดู ไม่ยังไม่ได้รีวิว
เสียงอะไรอะนะไอ้นาย ใครจะทุบอะไร
กด Z โยนระเบิดนะฮะ
ได้ไงเราพังหมดสิ
ถือระเบิดโยนระเบิดขึ้นมาแล้วก็เปิดขึ้นเสียงใส่ กดบินและกด Z มันจะเป็นการระเบิดพุ่งไว้ โอเค
นั่งลงนั่งลง
จบการรีวิว ต่อไป Speaker Woman ตัวสุดท้าย Speaker Woman มีดังนี้ กด F คือเสียง ฮัลโหลเฟิร์ส
ว่า
ไอ้นั่นรีวิวอยู่ นี่นะฮะ กดบินแล้วกด F มันก็จะเป็นสาวจับมือ
น้องนายน้องนาย Secret Legend ร่างสองมาแล้วนะ
เหรอ เดี๋ยวไปดู
พี่พี่ได้มาวันนี้เองพี่เพิ่งได้มาวันนี้
กด Q dash ฮะบุ้ง กด G โซน่า
เออ to my friend ครับ
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สจอยเรามาก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยลงโหมด
กำลังจอย เนี่ยกำลังจอยเข้าไปเลย
นี่ กด T นะฮะ
น้องนายน้องนายจะเลือกใครระหว่างแม่กับพ่อ
ไม่รู้เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า Secret นั่นเหรอ Secret Legend ร่างสอง
นี่ Secret ร่างสอง
มันก็จะเป็นการเต้นนะฮะ เดี๋ยวเฟิร์สไปหาช่วยเราหาด้วย นี่ กด Z
มันต้องไปหาปุ่มจากมันต้องไปหาปุ่มที่รับดีเว้ย
เคลียร์ช็อต
นี่นี่นี่น้องนาย
ถ้าบินอยู่แล้วกด Z
พี่ชอบตัวละครนี้ แหละ
บินอยู่แล้ว กดบินอยู่แล้วกด Z
แม่ผมใช่ปะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้
คุณมาให้ผมก่อนแล้วกัน นี่อะไร
จบการรีวิวไว้แค่นี้นะฮะ